ไหนใครชอบรถเกียร์ manual บ้าง ใครชอบเกียร์ manual บ้าง หยุดดูสองคันนี้เลย
ใครที่หารถปีเก่าที่วิ่งไม่เยอะนะคะ คันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ
ผู้ชายที่ชอบเล่นเกียร์ manual เนี่ย ขับยังไงก็สนุก
ค่ะ
เพราะว่ามันมีลูกเล่นให้เยอะ มันมีลูกเล่นให้เล่นเยอะ ขึ้นเขาลงเนินอะไรได้หมดเลยนะ บินก็ได้คันนี้ ถ้าถ้าถ้าจะทำนะคะ ของเราคือที่สุดของที่สุดในเส้นกาญจนานะคะ รถยนต์มือสองนะ มีให้เลือกมากกว่า
ค่ะ
ห้าร้อยคันนะคะ
ใช่
อยู่ที่นี่แล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้
สวัสดีค่ะ
ก็เราจะบอกก่อนเลยนะคะ ว่าวันนี้นะคะเราอยู่ที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะ ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกเขตบางแคค่ะ เข้าไปในแฟนเพจของเราได้ค่ะ เราปักหมุดไว้ให้ลูกค้าเลยนะคะ มาง่ายๆค่ะกุ้งหรือว่าถ้ามาไม่ถูกจริงๆ
ก็
ก็โทรมาค่ะ
ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเลย ไม่เคยรู้จักเพจเราเลย
ค่ะ
ไม่เคยรู้จักกฤษดาเลยนะคะ ของเราต้องบอกเลยว่าของเราคือที่สุดของที่สุดในเส้นกาญจนานะคะ รถยนต์มือสองนะ มีให้เลือกมากกว่า
ค่ะ
ห้าร้อยคันนะคะ
ใช่
อยู่ที่นี่แล้ว รถตู้ รถกระบะ รถบ้าน รถ เอส ยู วี รถสปอร์ต มีหมดอยู่ที่กฤษฎากู๊ดคาร์ของเราแล้วนะคะ
ค่ะ
ของเราบอกเลยว่าเป็นสมาคมรถยนต์มือสองด้วย ได้รับรางวัลการันตีต่อเนื่อง สี่ ปีซ้อนนะ ทำได้หรือเปล่า สี่ปีซ้อน
ค่ะ เนาะ
ถือว่าการันตีเลยนะคะว่ากฤษฎากู๊ดคาร์ของเรายิ่งใหญ่จริงๆนะคะ
ค่ะนะคะไม่ได้มีแค่รถเก๋งอย่างเดียว รถเชิงพาณิชย์ของเราก็เยอะมากๆนะคะ
มีหมด
ใครที่สนใจนะคะ
ค่ะ
ลองโทรมาสอบถามกับเราดูก่อนได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม ค่ะ
บอกเลยว่ารถบ้านรถดี วารันตีพร้อมกฤษฎากู๊ดคาร์เท่านั้นค่ะ
ค่ะ โอเค
ไปไปดูคันแรกกันเลยค่ะพี่อาย
วันนี้นะคะเราจะพามาดูคันนี้เลยค่ะ Isuzu D-Max นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดห้า ค่ะ เป็น Space Cab ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ คันนี้นะคะ เป็นตัว Highlander X Series ค่ะ มาในราคาพิเศษค่ะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น แล้วต้องบอกเลยว่าคันนี้ไมล์น้อยมาก แต่เดี๋ยวเราพาไปดูค่ะ ส่วนของภายนอกก่อนละกันนะคะ ด้านหน้าของเขาตรงนี้นะคะ เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ แล้วก็โลโก้ของเขานะคะ ชัดเจนมากๆเลย ดูโดดเด่นนะคะ แล้วก็มีคาดสติกเกอร์มาด้วยนะคะ แสดงถึงความเป็นแบบ X Series เนาะ จะได้ดูโฉบเฉี่ยวโดดเด่น
ค่ะ
และคันนี้นะคะ ยกสูง ยกสูงจากศูนย์ค่ะ แล้วนี่มาในส่วนของไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าของเขาเป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วค่ะ แล้วตัวนี้นะคะ เขามีลูกเล่นนิดนึงเนาะ ก็เป็นแบบคาดกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมมาเลยนะคะ อันนี้นะคะ ก็หล่อหล่อเลยคันนี้ค่ะ มาในส่วนของล้อค่ะ ล้อของเขานะคะ เป็นล้อแม็ก ล้อแม็กเดิมเลยนะคะ คันนี้เป็นล้อแม็กขอบ สิบหก
เท่เนาะลุยได้
ใช่ใช่ค่ะ ลุยๆหน่อยเนาะ แล้วก็นี่เลยค่ะ มีสัญลักษณ์ของเขานะคะ เขาให้ไฟเลี้ยวมาที่กระจกมองข้างของเขาด้วยนะคะ อันนี้ก็ใหญ่เลยนะคะ ในเรื่องของส่วนกระจกก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ ตัวจับของเขานะคะ อันนี้เป็นโครเมียมเนาะ แล้วก็มีนี่เลยแสดงของ ความเป็น X Series นะคะเขามีบอกทุกจุดเลยนะคะ อันนี้ก็ในส่วนของขอบยางค่ะ ขอบยางเขาใหม่มากๆเลยคันนี้ต้องบอกเลยว่าเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะคะ ไฟท้ายอันนี้เขาก็มีลูกเล่นมาเหมือนกันเหมือนด้านหน้าเลยนะคะ เป็นโครเมียมเหมือนกันอันนี้นะคะไฟท้ายใช่ค่ะ
สวยเนาะ
ต้องบอกเลยว่า
ตัดโครเมียมทั้งคันเลย
ใช่ค่ะ อันนี้นะคะเป็นรถปี สิบเอ็ด ที่ทุกอย่างยังโอเคสมบูรณ์นะคะ ไฟของเขาก็ยังใสอยู่นะคะ
ค่ะ
แต่อันนี้ต้องบอกเลยว่าอันนี้คือรถที่เรายังไม่ได้ทำการบิวนะคะลูกค้าที่รับรถไปก็มั่นใจได้เลยว่าทุกอย่างจะต้องสวยและพร้อมกว่านี้แน่นอนค่ะ
ค่ะ โอ้โหสุด
เรา เรามาดูในส่วนของด้านหลังเนาะ
แอบแอบเห็นตั้งก่อนตั้งแต่ก่อนไลฟ์แล้วคันนี้ กระบะแบบไม่มีช้ำเลยแสดงว่าเจ้าของเนี่ยไม่ได้แบบว่าไปขนเออ
ไม่ได้บรรทุกหนักใช่ค่ะไม่มีบรรทุกหนักแน่นอนคันนี้รถปี สิบเอ็ด สภาพใหม่มาก ต้องบอกเลยนะคะว่าพื้นที่การใช้สอยด้านหลังของเขาเยอะมาก เพราะว่าคันนี้เป็นแคปลูกค้าที่จะเอาไปขนของทำเกี่ยวกับค้าขายอะไรอย่างเงี้ยนะคะขนของได้เยอะมากๆเลยนะคะคันนี้
ค่ะ
โอเค นี่เลยด้านในของเขาต้องบอกว่าใหม่มากๆเนาะเป็นรถปี สิบเอ็ด ที่สภาพยังโอเคมากๆเลยค่ะแล้วก็จะบอกว่าคันนี้นะคะ ที่บอกว่าไมล์น้อยนะคะ เป็นรถปี สิบเอ็ด ไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพันโลเท่านั้นนะคะ
โอ้โห ไม่เจ็ดหมื่น
ใช่น้อยมากๆเลยนะคะ ใครที่หารถปีเก่าที่วิ่งไม่เยอะนะคะ คันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ Isuzu D-Max นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ เป็นตัว Highlander X Series นะคะ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้ ลูกค้าคนไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ แต่ต้องบอกว่าคันนี้นะคะ อาจจะต้องใช้เงินดาวน์นิดนึงนะคะ ใช้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ผ่อนได้สูงสุด เจ็ดสิบสอง งวดเลยนะคะ เริ่มต้นประมาณ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นคอนโซลหน้าของเขานะคะ อันนี้เขาก็จะมีลูกเล่นนิดนึงเนาะ ไม่ได้เรียบไปเลยนะคะ อันนี้ก็ค่อนข้างโอเคเลย ในส่วนของอันนี้นะคะ ก็เป็นจอจอเดิมจากโรงงานค่ะ แล้วก็มีระบบกีเอ่อระบบแอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกอย่างก็ยังเป็น manual อยู่นะคะ ก็มีช่องใส่แก้วน้ำเนาะ แล้วก็มีนี่ช่องใส่ของเล็กน้อยนะคะ น่ารัก เอ่อมาในส่วนของเบาะดีกว่าค่ะ อันนี้ของเขาเป็นเบาะเบาะผ้านะคะ ไม่ได้เป็นแบบ ไม่ได้เป็นแบบสีดำไปเลยอ่ะ อันนี้เขามีแบบสองสีนะคะมีลูกเล่นใช่ค่ะ
ลูกเล่นนะเนาะ
ด้านด้านนอกก็มีแบบดำแดง ด้านในก็ดำแดงเหมือนกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของประตูนะคะ เขาก็มีคาดแดงมาเหมือนกันค่ะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าเขาใส่ใจอ่ะ ดูแล ลูกค้าเก่าดูแลดีมากนะคะในส่วนของ legroom ด้านบนนะคะ
ใช่
เขาก็สะอาดดีค่ะ อันนี้ต้องบอกเลยว่าไม่มีรอยช้ำอะไรเลยนะคะ เป็นสีดำ เป็นหนังแล้วก็ยังเรียกว่ายังไงอ่ะ ยังตึงอยู่เลยนะคะ อันนี้ก็ แน่นอนว่าซื้อไปนะคะ ได้ใช้งานแน่นอน อันนี้นะคะ เบาะหลังนิ่มนั่งสบายค่ะ
คันนี้นะคะเป็น Toyota Hilux Vigo Champ นะคะ ตัวนี้เครื่องดีเซล
อ่า
สองจุดห้า นะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็น Smart Cab ตัว J นะคะ เป็น Pick Up เกียร์ manual
ค่ะ
คันนี้บอกเลยว่าราคาออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ หกแสน กว่าแต่ว่าเราไม่ขายค่ะ
อ่า อ่า
เราขายเพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
ราคาเท่ากันเลย
สำหรับใครที่อยากฟรีดาวน์ฟรีได้เลยคันนี้ คันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยไม่ต้องเตรียมเงินเลยค่ะ คันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะ
ค่ะ
ผ่อนอยู่ที่สูงสุด เจ็ดสิบสอง งวด เจ็ดสิบสอง งวดเท่านั้นนะคะ ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพัน บวกลบ ไม่ได้เยอะเลยนะ
อ่าใช่ค่ะฟรีดาวน์ได้ด้วย
เจ็ดพัน บวกลบอ่ะ ใช่อ่ะโอเค เดี๋ยวเราดูด้านหน้ากันเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ
บอกเลยว่าอันนี้เป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เขาก่อนจะเปลี่ยนโฉม
อ่า
นี่เลยหน้าแชมป์นี่บ่งบอกความเป็น Toyota Hilux Vigo นะคะ ตัวนี้เลยเห็นไหมมาพร้อมโลโก้นะคะ นี่ ด้านล่างอะไรแต่งออกมาให้มันดูแล้วบ่งบอกความเป็นโตโยต้ามากนะคะ
ใช่มีความสปอร์ตนิดนึงเนาะอันนี้เป็น่สีดำเลย
ใช นี่แล้วก็จะมีช่องนี้ด้วย
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะไอสกูปปะใช่ อันเนี้ยเป็นตัวเป็นตัวที่ทำให้แบบว่ากันลมแล้วก็ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยระบายความร้อนได้ดีนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะระบายความร้อน
คือเราใช้ไปขับทางไกลสบายใจหายห่วงแน่นอนนะคะ ตัวนี้เลยมาพร้อมไฟฮาโลเจนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันด้านที่ด้านล้อกันบ้างนะคะ
ไฟใหญ่เลย ค่ะ
บอกเลยว่ายางเหลือเยอะมากนะคะ อันนี้ยางใช้อีก ยี่สิบ ปีก็ได้ <laughs> ยางเหลือเยอะๆเลยนะคะ ตัวนี้ดอกยางอยู่ครบนะคะ
<laughs> ค่ะ
ดอกยางอยู่ครบเลยนะคะ อันนี้บอกเลยว่าเป็นล้อกระทะนะคะ ของเขาจะตัวท็อปไม่ท็อปก็เป็นล้อกระทะอยู่แล้วอันนี้เนาะ
ค่ะ
ก็คือทุกอย่างเขาจะบ่งบอกความเป็นตัวของตัวเขาเองอะเนาะ
ใช่
นี่เลย ไฟไฟนี่กระจกข้างนะคะ เป็นโครเมียมมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะคะ ยางก็ยังดี บอกทุกครั้งกฤษฎากู๊ดคาร์ของเรายางดีทุกคันเลยนะ
ค่ะ
สังเกตง่ายๆค่ะ จิ้มไปนี่เด้งเลยนะคะ ไม่มีไม่มีแตกไม่มีอะไรเลย
เจ้าของเดิม
คือยางดีใช่
ดูแลดี
อยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ด้านจับก็เป็นโครเมียม คันนี้บอกเลยว่าเป็น smart cab เปิด cab ได้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันเลยค่ะ
นะ ค่ะ
นี่เลยชอบมากเลยนะ แบบว่าโตโยต้าทำไฟได้สีสดมาก เอาง่ายๆว่าเหยียบเหยียบเบรกทีไฟคนหลังตาแตก เพราะว่าไฟ
รู้เลย
ไฟสว่างเกินนะคะ
ทิ่มตาค่ะ
ใช่ นี่มาพร้อมนี่เลยโตโยต้าอ่าแล้วก็ที่จับก็เป็นโครเมียมนะคะ ได้ไปไม่น้อยหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวเปิด cab เดี๋ยวเปิดกระบะให้ดู
ปึ๊บ ได้ไหม นี
นี่่ ด้านหลังนะคะบอกเลยว่าสภาพไม่ได้ป้ายแดงไม่ได้มือหนึ่งแต่ว่าสภาพรถมือสองไม่น่าเกลียดเลยแบบนี้ ต้องเรียกว่าไม่น่าเกลียดเลยกับราคา
ค่ะ
สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ดอกเบี้ยพิเศษกุ้งให้เลย หนึ่งจุดเก้าเก้าใครอยากได้บ้าง
อืม เนาะ
ขับได้จริงด้วย ไม่ได้ขี้โม้
ค่ะ ค่ะ
สำหรับใครที่เข้ามานะคะ เราอยู่กับเจ้า Toyota Hilux Vigo Champ นะคะ เป็นโฉมสุดท้ายแล้วก่อนจะเปลี่ยนโมเดลนะคะ เป็นปี สองพันสิบห้า เป็นรุ่น J Smart Cab ตัวนี้ปี สองพันสิบห้า แท้ ราคาเพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคันนี้บอกเลยว่า
ค่ะ
เอาง่ายๆว่าเป็นเกียร์ manual คนที่ผู้ชายที่ชอบเล่นเกียร์ manual เนี่ยขับยังไงก็สนุก
ค่ะ
เพราะว่ามันมีลูกเล่นให้เยอะ มันมีลูกเล่นให้เล่นเยอะ ขึ้นเขาลงเนินอะไรได้หมดเลยนะ บินก็ได้คันนี้ ถ้าถ้าถ้าจะทำ นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้าง
ค่ะ
คันนี้บอกเลยว่าเป็นวิทยุใหม่จากโรงงานแล้วนะคะ ภายในไม่ได้ไม่ได้แบบว่าหรูหราอะไรมาก แต่ว่าให้ความแบบว่าการใช้งานใช่ครบทุกอย่าง
ครบมาแหละใช่
ถ้าคันนี้จะไปครอบครัวได้ไหม
แน่นอนสบายค่ะด้านหลัง
ได้ เพราะว่าเปิดแคปได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
บอกเลยว่าคอนโซลด้านหน้าทุกอย่างมาให้ความแบบว่าครบทุกอย่างนะคะ แอร์วิทยุอะไรทุกอย่างมาครบ แอร์นี่เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ แอร์แบ็กก็มีนะคะ บอกเลยว่าคุ้ม
เย็นถึงด้านหลังเลย
นี่ดูอะไรนะนี่เรียกว่าอะไรนะ เกียร์
เกียร์ค่ะ
อ่ะดูที่จับสูงมาก คือเรานั่งไกลๆเราก็ยังจับถึงนะคะ
ค่ะ
ขับมันแน่นอนคันนี้บอกเลย
ปีสิบห้าถุงเกียร์ยังใหม่อยู่เลย
มาดู ใช่โอ้โหไม่มีแตกไม่มีแตกจ้ะบอกเลย
ทุกอย่างพร้อมมากๆค่ะ
มาดูด้านเบาะกันบ้าง คันนี้ โอ้โห ดูเบาะ
เบาะผ้า
ไม่มีไม่มีเก่าไม่มีไม่มียับเลยนะ อันนี้บอกเลยว่าเป็นเบาะผ้า แต่ว่าไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยตะเข็บหลุดนะคะ เช็คง่ายๆ ไม่มีตะเข็บหลุดเลยนะคะ สุดยอดมาก ใหม่มากนะคะคันนี้
ใช่
แล้วก็ดูด้านข้างนี่ ก็เหมือนรถกระบะทั่วไป แต่ว่า
ใช่ค่ะช่องใส่ของเขา
เขาก็จะมีลูกเล่นแต่ละคันไม่เหมือนกัน
กว้างเลยใช่ค่ะ
นะ เห็นไหมไปดูด้านหลังแคปกันบ้าง
ด้านหลังต้องบอกว่านั่งได้สบายเลยนะคะสำหรับคนที่ครอบครัวเนาะมารถครอบครัวค่ะ
ไปได้เลย
ใกล้ค่ะ <laughs> ใกล้มาก <laughs> นะคะต้องบอกเลยว่านั่งได้สบายนะคะ เราต้องบอกเลยเบาะเขาก็ยังเต็มอยู่นะคะ แล้วก็มีนี่ตัวนี้นะคะ ตัวพิงนะคะ ตัวพิงของเขาก็เป็นฟองน้ำนุ่มๆเลยอันนี้นะคะ เพื่อเป็นแบบเหมือน save คนนั่งเนาะนั่งสบายแน่นอนนะคะ เดินทางไกล เรามาดูในส่วนของ legroom ด้านบนกันดีกว่า ต้องบอกเลยว่าใหม่ยังใหม่อยู่นะคะ ไม่มีรอยดำใดๆเลยนะคะแล้วเพราะว่าคันนี้มันเป็นสีเหมือนสีเออสีเทาๆหน่อยเนาะก็มองเห็นชัดเจนแหละถ้ามีรอยนะคะ อันนี้ก็คือใหม่มากๆเลยนะคะ ทุกอย่างก็ยังโอเคอยู่สภาพโดยรวมประมาณ
ใช่
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละกันนะคะภายใน
ต้องมาดูด้วยตา ถ้าอยากมาดูมาได้เลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ของเรานะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาได้เลยบอกเลยว่าอันนี้ลืมพูดไปเลยว่า ตัวนี้เป็นกระจกปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ ก่อนที่จะเปลี่ยนตัวเนี้ยเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วก่อนที่จะเปลี่ยนโมเดลนะคะ เป็นปี
ค่ะ
สองพันสิบห้า รุ่นสุดท้ายแล้วหน้าแชมป์นะคะ กระจกไฟฟ้าพวงมาลัยนี่เลย ไม่มีรอยย่นไม่มีรอยอะไรเลย ไม่มีถลอกเลยนะคะเพราะแสดงว่าคนเก่าเนี่ยใช้ดีดูแลดีแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปสรุปให้ฟังกันเลยดีกว่าว่า ที่เรามานำเสนอสองคันนี้มีดียังไง
Isuzu D-Max ค่ะ เครื่อง สองจุดห้า นะคะ เป็นตัว Highlander X Series ค่ะ เครื่อง สองจุดห้า ดีเซลนะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลย
อุ้ย
คันนี้
ราคาเท่ากันเลย
ใช่ ราคาเท่ากันใช่แค่มันเลือกละกันว่าชอบคันไหนราคาเท่ากัน
ราคาเท่ากันเลย อ๋อ ค่ะ
ค่ะ อีกคันนึงค่ะ กุ้ง
คันนี้ค่ะ Toyota Hilux Vigo นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Smart Cab J นะคะ Pick Up Gear Manual นะคะ อันนี้เครื่องเพียงแค่
ค่ะ
สองจุดห้า เท่านั้น เป็นหน้าแชมป์
น่า ค่ะ
ตัวนี้เป็นโฉมสุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนโมเดลนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้ราคาเพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
อ่าติ๊ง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 
ติงติงติงผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพัน บาท บวกลบ บวกลบเท่านั้น อาจจะไม่ถึง
ใช่
เจ็ดพัน บาทด้วยซ้ำ
ค่ะ
คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะ ผ่อนสูงสุด เจ็ดสิบสอง งวดเลยค่ะ บอกเลยว่านี่นี่หน้าแชมป์ทุกอย่างคือบ่งบอกความแบบว่า
เป็นตัวของเขาเองใช่ค่ะ
Toyota Vigo ใช
ส่วน่ตัวนี้นะคะก็เป็นตัวยกสูง ยกสูงมาจากศูนย์เลยนะคะ
ใช
ก็คัน่นี้ก็เหมือนกันค่ะ สูงสุด เจ็ดสิบสอง
ค่ะ
งวดค่ะ เริ่มต้น เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
แต่อาจจะต้องใช้ดาวนิดนึงนะคะ
นิดนึงขอนิดนึง
ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่เลยค่ะ คันนี้ก็ลูกค้าที่สนใจนะคะ โทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม ค่ะ
ค่ะ ก่อนจากลากันนี้นะ เราก็ขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อไว้หน่อยค่ะ
ค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่อยากติดตามของเรานะคะ เข้าไปในที่กฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะ พิมพ์ search ไปเลยไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นทาง
ก็เจอ
Facebook
ค่ะ
ไลน์ Instagram นะคะ Twitter หรือว่า
ค่ะ
TikTok นะคะ อันนี้เราก็มีเหมือนกัน
ค่ะแฟนเพจ Facebook มีหมด
ใช่
ทุกช่องทางของเรานะคะไม่ว่าจะเปิดไปสื่อไหนนะ
ค่ะ
บอกเลยว่ากฤษฎากู๊ดคาร์ของเราไม่มีตกเทรน
ค่ะ
ตามเทรนทุกอย่างของเรานะคะ ติดตามได้ทุกช่องทางนะคะ มีทั้งเก็บความรู้ มีทั้งรีวิวรถ
ใช่
มีทั้งสเปครถ มีทั้งแนะนำรถ โอ้โหเยอะมาก
ใช่ แล้วก็กิจกรรมดีๆ ไม่ว่าจะส่งฟรีหรือว่าอะไรต่างๆ
โอ้โห
ของแถมมีเยอะมากๆเลยค่ะ
สุด สุดเลยนะคะ ค่ะวันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย